สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง หมอวรงค์ลุ้นอีกคดีศาลอุทธรณ์ตัดสิน ช่อฟ้องหมิ่น สิบเอ็ด กรกฎาคม วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ฟังคำพิพากษาอีกหนึ่งคดี ผมขออธิบายเพิ่มเติมคดีที่ศาลยกฟ้องที่พรรคก้าวไกลโดยนายพิธาฟ้องผม และเรียกค่าเสียหาย ยี่สิบสี่ ล้านบาท ประเด็นที่ว่าผมหมิ่นประมาทคือ กล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลสนับสนุนล้มล้างสถาบัน ศาลได้อ่านสิ่งที่ผมวิจารณ์พรรคก้าวไกล ครบองค์ประกอบความผิดฐานหมิ่นประมาท แต่ศาลได้พูดถึงพฤติกรรมโจทก์คือ การแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง การที่นายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊กสื่อในทางสนับสนุนม็อบสามนิ้วที่ประกาศปฏิรูปสถาบัน การที่มีสสพรรคก้าวไกลไปที่ชุมนุม แม้จะอ้างว่าไปสังเกตการณ์ การที่พรรคก้าวไกลแต่งตั้งนายธนาธรเป็นกรรมาธิการงบประมาณ และพุ่งเป้าการตรวจสอบงบสถาบัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนย่อมสงสัยการทำดังกล่าว สรุปศาลพิเคราะห์แล้ว ผมวิจารณ์โดยสุจริตและได้ทำหน้าที่ปกป้องสถาบันหลักของชาติตามรัฐธรรมนูญจึงยกฟ้อง ผมยังต้องขึ้นศาลฟังคำพิพากษากับคนเหล่านี้อีกหนึ่งคดี ที่ช่อฟ้องผม คดีเมเดเมเด ฐานหมิ่นประมาท เรียกค่าเสียหาย หนึ่งล้านบาท นัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เก้านาฬิกา หลังศาลชั้นต้นยกฟ้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ